สวัสดีครับ วันนี้ผม ออยู่เวรโชว์รูมนะครับ วันหยุดเป็นวันอาทิตย์นะครับ แต่ก็เราก็ไม่หยุดกันนะครับ เพราะว่าเรามีหน้าที่ในการทำงานในการขายรถ วันนี้มีรถอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ เป็นรถ Mu-X ซึ่งราคาเริ่มต้น แต่อันนี้เป็นสีสีขาวมุกนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนหกพันเป็นไปได้ไงครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมเบื้องต้นนะครับว่าอ่ะรถ ขนาดเนี้ย ราคาแค่ล้านสองเป็นไปได้ยังไง ส่วนแคมเปญพวกอะไรที่ว่าเป็นแคมเปญพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษ หรือมีคูปองมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวติดต่อได้นะครับ ติดต่อมาที่อีซูซุประกิตสาขาโพธารามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะ พา เอฟ ซี หรือทุกคนนะครับ มาดูรถกันนะครับ สวยไหมครับ อันนี้ สวยงามราคาหนึ่งล้าน สองแสนหกพัน ภายใน ปุ๊บอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่แต่เป็นเกียร์ออโต้ นะครับผมภายในกว้างขวาง body เป็น body แบบโอ้ราคา เริ่มต้นน่าใช้มากนะครับผมอ่า ส่วน option เป็นยังไง วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมนะครับ ถ้าเกิดใครอ่าได้ทุกวันอาทิตย์ครับว่าที่ปรึกษาการขายเราไม่มีวันหยุดนะครับ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ ดูได้เลยนะครับ รถแบบนี้ราคาเป็นไปได้ยังไงหนึ่งล้านสองแสนหกพัน body นี้โอ้โหสวยงามมาก ใครอยากจะมาชมหรืออยากอยากจะมาทดลองขับ เราก็สามารถติดต่อมาที่โชว์รูมอีซูซุประกิตสาขาโพธารามได้เลยนะครับ เรามีรถทดลองขับไว้ให้สองคันไม่ว่าจะเป็นเครื่องอ่า สามจุดศูนย์ หรือ สองจุดสอง ตัวใหม่ RS อ่า Mu-X RS รุ่นพิเศษที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ วันนี้เราจบเพียงแค่นี้เบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเราคงจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกันนะครับผมสวัสดีครับ